งงมากค่ะ เมื่อกี้ยังขึ้นเขาฮารุนะมาอยู่ดีๆเลยค่ะ พอขึ้นมาถึงยอดนะคะ แล้วตรงจุดที่เราปักอะค่ะ มันเป็นเหมือนจุดแบบนักท่องเที่ยวเนาะ จุดที่แบบเออ จุดบริการนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ เป็นจุดพัก ก็ <laughs> เรือเป็ด ทะเลสาบค่ะ ก็คือน่าจะจบเขาอากินะแค่นั้นนะคะ แต่ว่าถ้าถามเราอะค่ะ เมื่อกี้บรรยากาศที่เขาอากินะอะค่ะ คือไม่ยากเลยนะ easy อะเออสำหรับเรานะมันโค้งเยอะมันทางแคบแต่ว่ามันไม่ได้ดูอันตรายอะค่ะ เพราะว่ามันมีที่กั้นตลอดทางนะคะ แล้วก็เออเราว่ามันเหมาะกับการ drift จริงๆแหละเพราะว่าโค้งมันเยอะมากๆค่ะ แต่อย่ามา drift นะ ค่ะห้ามนะคะ เดี๋ยวแบบเป็นภาระให้ตำรวจของเขากันนะคะ เออค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราถึงทะเลสาบสวยมากค่ะ อากาศดีมากค่ะ สิบเจ็ด องศานะคะ แล้วก็แทบไม่มีแดดเลยค่ะ ก็เป็นเอ่อทะเลสาบที่เหมือนแบบว่าทะเลสาบอยู่บนหุบเขาบนยอดเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เราจำไม่ได้ว่าแบบมันเรียกชื่อเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากลองมาแบบที่ใหม่ๆ ใหม่ไหมนะ ที่เก่าๆ ที่ไม่ฮิตแล้วในตอนนี้นะคะ เราว่าดีมากเลยอะค่ะ แต่ว่าต้องขับรถมาเนาะเราไม่รู้ว่ามีรถสาธารณะไหมเท่าที่รู้ไม่ไม่น่าจะมีนะคะ เพราะว่ามันแบบขึ้นเขามาเลยเนาะค่ะ ก็ถ้าใครชอบขับรถเช่ารถนะคะ ก็ขึ้นมาได้นะสนุกดีนะสำหรับคนชอบขับรถ แต่ว่าถ้าใครที่หวังมันจะมีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นมัน มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้น มันก็แค่สวยเนาะสำหรับคนที่ชอบแบบเที่ยวธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ ก็อันนี้เราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ในจุดท่องเที่ยวมีที่มีทะเลสาบนะคะ มีเรือเป็ดให้ปั่นค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นมีโรงแรมอยู่ไกลๆนะคะ แต่ว่าทะเลสาบสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขับวนทะเลสาบอีกทีนะคะ เป็นหุบเขาล้อมรอบค่ะ แล้วก็มีทะเลสาบอยู่ตรงกลางนะคะเออวันนี้เหมือนเขามีวิ่งมาราธอนกันนะคะ เราเห็นคนวิ่งรอบทะเลสาบเยอะเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองหาจุดท่องเที่ยวใกล้ๆนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีค่ะ